ทนายเดชา ลากไส้พฤติกรรมแม่ค้าออนไลน์ 8 ข้อไม่บอกชื่อแต่อ่านจบก็น่าติด ทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กทนายคลายทุกข์ ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่ารณรงค์อย่าซื้อสินค้าจากแม่ค้าออนไลน์ที่เอาเปรียบสังคมและเอาเปรียบโรงงานในต่างจังหวัด ขายสินค้าหลอกลวงประชาชนเตือนภัยแม่ค้าออนไลน์บางคนไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงว่าเป็นใคร 1. ใช้นอมินีในการทำธุรกิจ เช่น ลูกจ้างเปิดบริษัทหลายๆ บริษัทหลีกเลี่ยงการชำระภาษีให้ครบถ้วนกระจายฐานะภาษี 2. หลบเลี่ยงซื้อขายสินค้าไม่ออกภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% 3. รับรู้รายได้ในนามบุคคลอื่นอาจจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนอมินีหลีกเลี่ยงการเสียภาษี 4. เงินที่ได้จากการไม่เสียภาษีนำไปใช้จ่าย ทำศัลยกรรม กินอยู่ซื้อหาทรัพย์สินอย่างฟุ่มเฟือยดังราชา งบการเงินไม่มีรายได้ตามที่คุยโม้อวด 5. ซื้อสินค้าจากกลุ่มทุนจีนสีเทาในจังหวัดปทุมธานีหรือฝั่งธนหรือสมุทรปราการ ที่มีการสวมฉลากหรือสวมอยของบุคคลอื่น 6. สินค้าไม่มีคุณภาพและตั้งราคาที่สูงเกินจริงเพื่อหลอกลวงผู้บริโภค 7. เวลาลดไลฟ์สดขายสินค้าจะตั้งราคาสูงกว่าความเป็นจริงจำนวนมากและโกหกหลอกลวงประชาชนว่าลดราคาซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่การลดราคาเป็นเทคนิคในการหลอกลวงประชาชนโดยอาศัยความไม่รู้ โกหกหลอกลวงว่าสินค้าขายดีทั้งที่ขายไม่ดี และหลอกลวงเจ้าของโรงงานหรือผู้ค้าในต่างจังหวัดให้ผลิตสินค้า โดยจูงใจว่าจะสั่งซื้อสินค้าจำนวนมาก แล้วเบี้ยวอ้างว่าสินค้าไม่มีคุณภาพ 8. ว่าจ้างทนายความจำนวนมากคอยฟ้องหมิ่นประมาทพวกที่วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองในทางเสียหาย ก็บางคนหาผัวเป็นตำรวจคอยคุ้มครอง และข่มขู่ประชาชนข้อมูลข้างต้นนั้นผมได้ รวบรวมมาจากพี่น้องประชาชนที่ร้องเรียนผ่านเพจทนายคลายทุกข์มีปัญหาแม่ค้าออนไลน์หัวหมอฉ้อโกง สอบถามทนายเดชาได้ที่ 02 948 5700 หรือ 081 61425 หรือ 081 821 7470 อย่าเชื่อคนง่ายและอย่าหลงเชื่อแม่ค้าออนไลน์ปากจัดหน้าด้านใช้คำหยาบคายเหยียดหยามข่มขู่ประชาชนอย่าสนับสนุนสินค้า ทำนาบนหลังคน